คิดสิ
เอ้า
คิดสิได้เลยคิดสิ
ป้าวันนี้ทำไมไม่หิวอะขนม
จ๋า
ไม่หิวเหรอ
ทานกันเลยนะ
ฮะ
ชีวิตบ้านหนูนะ
ไม่หิวเหรอเนี่ยหลานกินแทนเลยเนี่ย
เอาทาน
ย่าใส่ซื้อมาให้บัวลอยไข่หวาน ไหนอะอิ่มเหรอนี่อิ่มเหรอ
น้ำซุปกลมกล่อม
เขาทานไงเขาทานเนี่ยกินน้ำฟ้า
ไม่ป้าอิ่มเหรอ มาชิมหน่อยดิ
เอาชิมนิดนึงก็ได้
เออเออเอาเอาเอาน้องอามน้องอามป้อนป้อนยายหน่อย
ได้นิดหนึ่งนะนิดหนึ่งนะ
ชีวิตบ้านหนู
เออเออเออ
เจ๊จุกเจวัฒนา
อ่านิดหนึ่งอ่า
เอา
ดา
นิดหนึ่ง
เอาเอาเอา
โน
อ่านิดหนึ่ง
กินดีๆให้ยายกินดีๆ
อะไรมองไม่เห็นเลย
กินครับอาปากสิอาปากอยากหลานป้อนให้แล้ว
เรียบร้อย
เออกินกันกลัวจะกินไม่หมด
โอ้ยผมไม่กิน
อืม
บัวลอยไข่หวานด้วย
ต่อแล้วอ่ะไม่กินต่อแล้ว
อืม
ชีวิตบ้านเรานะตำรวจเยอะ
กินกับยาย ป้อนยายด้วยให้เป็นเป็นคำๆหน่อยดิ
เจ๊ก็ดีกับเรานะ
เออยายลิ้มรสก็จะชอบเองแหละ
ชีวิตบ้านหนูนะตำรวจนะ
ยายกินไม่หมดก็กินกับหลานตรงนี้วันนี้หลานป้อนขนมหวาน
ป้า
เออคนละคำคนละคำกินกับยายคนละคำ
พรุ่งนี้ ป้า
อืม
พรุ่งนี้พวกเราทำอะไรดีอ่ะพรุ่งนี้พวกเราจะทำอะไรดี
อืม วันนี้วันพระ วันนี้วันพระ
ที่บ้านนะอยู่เป็นประจำเรารู้
พวกเราจะทำอะไรดีอ่ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราไม่ได้สวดมนต์เช้าเนอะนี่เราคุยแบบ
ใช่แล้วก็
พี่โนดคุยกับตำรวจเยอะเลย
สบายๆกันนะ เอฟซี เนอะ
พรุ่งนี้พวกเราจะทำอะไรกันดีอ่ะ
แต่ยังไม่นอนไงยังไม่นอนก็เลยเออ
โอ้ทำอะไรก็ทำ
อืม
อืม
วันนี้ก็กิน เอ่อบัวลอยไข่หวานนะเยอะไง กินกับกินกับยายอ่ะป้อนยายคำนึง
เจ๊ก็ดีกับหนูนะ
อย่าเอาจากไข่แบ่งที่อามแบ่ง
น้ำซุปกลมกล่อม
เจ๊ชีวิตจริงบ้านหนูก็ขายของเยอะของกินนี่แหละเยอะ
ครึ่ง ใช่ใช่บางกินกับยายคนละครึ่ง
เจ๊จุกเจวัฒนาดานาย
ป้า
เออยายกินไม่หมดวัน
มโน
อ่ะ
นี้
ตำรวจเยอะเลย
อามป้อนให้มันดีๆสิลูกเอ
เออทานไป้เยอะๆเธอน่ะ
ย
เขาไม่กินอ่ะ
อืมกินยายยายกินเอาเอาป้าอาปากเลยอยากหลานป้อนของหวานให้เออเออเห็นไหมเออหลานน่ารักป่ะ
เจ๊
เออกินกับยายสิเนี่ย น้องอามไม่มีรังเกียจหรอกค่ะจะอยู่กับยายเล่นกันอย่างนี้เพราะวันนี้
ชีวิตบ้านหนูอ่ะ
วันนี้เราเล่นสนุกสนานทั้งวันแล้วเนาะ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนา
มีสนุกบ้างอะไรมั่ง
มาตำรวจมากันเยอะเลย
ป้า
อืม
พรุ่งนี้พวกเราทำอะไรกันดีบอกก่อนเราคิดกันเถอะ
แต่วันนี้เราก่อนนอนไง คุยกันแบบสบายสบาย
แต่เจ๊ก็ชวนคุยดีนะ
เออคุยแบบสบายสบายป้าวันนี้
ชีวิตบ้านเรานะยั่งยืน เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดานายมโนด ตำรวจมา
เพราะ
แป๊บนึงนะ
กันเยอะเลย
ว่า เออที่ว่า เอฟ ซีเห็น
ขอขอดูตังค์โหลดก่อน
เออเห็นเป็นคลิปนี่คือเวลาไม่มากหรอกเนาะแต่ก็ เล่นสนุกสนานเพราะแกกลางวันแกไม่ค่อยนอนนะเราจะมีสนุกสนานกิจกรรมให้แกเล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดนะเป็นคลิป คลิปแค่แปดนาทีเองแปดนาทีสิบนาทีเก้า
อ่า
ฮะ
นาทีเราเล่นกัน
มาคิดกันเถอะว่าพรุ่งนี้พวกเราทำอะไรกันดี
อืม
เออทำอะไรอ่ะ
อืม
อาจจะจะทำอะไรกันดีอ่ะ ทำอะไรกันดี
นี่วันพระจะเงียบสิวันเนี้ย
ถ้าเงียบสิจะทำอะไรกันดีเนี่ยเนี่ยคิดอยู่เนี่ย
เนี่ยดิวันพระจะเงียบไม่มีใคร
เจ๊
ทำอะไร
มาเนี่ย
ก็พูดเรียบร้อย
กันดี
เออคุยกันสบาย
พี่โยก็ไม่อยู่ พี่บีก็ไม่อยู่
ๆวันนี้ฝนตกอากาศดีเลยนะป้าเนาะ
จ้า
เออฝนลงลงไม่มาก
บ้านหนูตำรวจมากันเยอะทุกวันเลย
อากาศดี เหรอ
เพื่อนพี่โน่เขาหวังดีกับหนูมากเลยเขา
พรุ่งนี้พวกเราทำอะไรกันดีอ่ะ
ใช่ดิ
ห่วงใยหนูมาก
อืม
เขาบอกรัตนาผมรู้
อ่ะป้อนยายมั้งลูกป้อนยายมั้ง
ป้า อย่าเพิ่งเรียกพี่น้องมาช่วยกันคิดก่อน
อืม <laughs> เดี๋ยว
โอ้ย
ว่าพรุ่งนี้ทำอะไรกันดี
เออกินกับหลานป้ากินกับหลานเดี๋ยวกินไม่หมด
นู่นไงเจ๊ก็ชวนคุย
เอออ่ะ
คิดไม่ออกเลยว่าพรุ่งนี้ทำอะไรกันดีอ่ะ
ป้าอาปากหลานป้อนแล้วก็
กินดิกินดิกินดิกิน
เออไม่นะป้ากินเลย
กินดิผมไม่กิน
มา
เออคนละคำละคำกินกันเนี้ย
เออ
อืม
เออเนี่ยยายหลานป้อนให้วันนี้
ต้องห่วงผมหรอก รับหลังก็ด่านะ
เจ๊ก็เป็นคนดีกับเรามากนะโอ้ยหนูไม่เคยด่าใครนะเจ๊
เออไม่เคยด่าใครอ่าตอนนี้เออเราเออเขาเรียกอะไร
เติมเรื่องนี้พารู้เรื่องนะ
ยุติเอ่อสงคราม วันนี้คุยแบบสบายสบาย
ไปพูดกับพระสงฆ์เลยพระสงฆ์มาถามบ้านเราหมด
สงคราม
หยุดหยุดสงคราม
สงครามโลก
แต่เราก็ดีคุยเรื่องกับแกแกก็ไปเรื่อยๆแหละคือว่าให้เอฟ
อ่ะป้า
ซี ได้เห็นสนุกสนานวันวันหนึ่ง
กินดิกินดิเออกินดิ
นะมันก็มี
ไม่ต้องมาจับตัวผมนะ
ตึงบ้างนะหย่อนบ้างเราเล่นกันสนุกสนาน
กินไปเยอะๆเลย เจ๊ก็พูดดีมาก
นะ จะว่าเครียดไหมพอจบจากเอ่อ
ถ้ามาจับตัวผมแล้วแล้วเดี๋ยวผิวหนังผมหย่อนลงนะ
ลงคลิปแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะเล่นกันสนุกสนานมันวันหนึ่งแล้วก็จับมือจับไม้เรา
โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
หรือเปล่า
พี่โนดพูดกับเรา
เราก็เล่นกันแบบสนุกสนาน
นี่ถ้าป้ามาจับตัวผมเนี่ยหนังผมจะหย่อนลงนะ
ไม่ให้เอฟซี
ไม่หยดลัก
เหงาและอีกอย่างหนึ่งเราไม่ให้แกอยู่ว่างๆนะ
พี่โนดตำรวจก็คุยกันเยอะเลยใครพูดกับรัตนานะเยอะเหมือนกัน
จะบอกเอฟซีหลายครั้งแล้วว่า ให้แกนั่งอยู่เฉยแกก็นั่งได้ทั้งวันแหละเล่นนิ้วมันมันดูไม่ดี
ป้า พรุ่งนี้จะทำอะไรกันดีอ่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่ง หมอก็ไม่ให้เราปล่อยให้แกอยู่อย่างนั้นคนเดียวนะ
ป้าไม่ช่วยคิดเลยอ่ะ
เจ๊ก็พูดดี
คุยคนเดียวพูดคนเดียวเราคุยกันสนุกสนานว่าทำไมถึงว่า
บ้านเจ๊บ้านหนูขายของเยอะนะ
ใช่ใช่ทำไมเราถึงได้มีกิจกรรม
แล้วตำรวจมากันเยอะเลยเพื่อนพี่โนดนะ
เออทำไมเราถึงมี
กินดิกินดิ
ผมไม่กิน
ป้าป้ากินเลยป้ากินเลยให้หลานป้อนให้เอออืม
โอ้กินแล้วขอกินนะ
ต้องพูดกี่ครั้งถึงจะจำเนี่ย
<laughs> เพราะว่าเราจะเล่นสนุกสนานกันบางครั้งเราก็มีเอ่อ รสชาติแบบเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดมั่งเนาะเราจะมาแบบแหมนิ่มนวลตลอดเนาะก็สนุกสนานใครคิดเป็นวันหนึ่งให้แกมีกิจกรรมนะคะไม่ให้แกอยู่เฉยๆถ้าอยู่เฉยๆอ่ะ
เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
เราให้เออเออใช่ถ้าเราให้ เอฟ ซี เห็นนะอยู่เฉยๆก็จะนั่งอยู่เฉยๆอย่างนั้นน่ะ
แล้ว
เล่นนิ้ว บางคนก็ไม่ชอบใช่ไหมเคยเราเคยทำหลายครั้งแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อก่อนนี้ทำบ่อยให้ดูว่าแกอยู่เฉยทำอะไรบ้างเห็นไหมล่ะเนี่ยเรามีสนุกสนาน
เจ๊แต่ชีวิตจริงบ้านหนูตำรวจมากันเยอะทุกวันเลย
ใช่ใช่ใช่ป้า
เจ๊เป็นคนดีนะหนูพูดถึงให้เขาฟังหมดเลย
จ้าจ้าจ้า
เขาถามไง
บ้านป้าก็เลี้ยงหมูไงข้างล่างไงข้างบนขายของไงป้าใช่ป่ะ
เพื่อน เออเออ เพื่อนเยอะเลยตำรวจ จ้า
เออแล้วเจ๊จุกก็เย็บผ้าด้วยเน
ใช่
ไม่
อะ
ข้างล่างเลี้ยงหมาต่างหาก
เออแล้วก็เจ๊วัฒนาก็หาของขายไง
เลี้ยงหมู ใช่เจ๊รู้เรื่องหมดเนี่ยพระ
ใช่ไหม
ไม่จริง
ก็มีแก่
เออ
หรอกข้างล่างเลี้ยงหมู
ใจอ่ะ
ไม่ใช่ข้างล่างเลี้ยงหมาแล้วก็เลี้ยงหมูด้วย
อืม
แล้วก็
หมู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 เลี้ยงไว้ในคอกหลัง
แล้ว แล้วเจ๊จุกก็
ไอ้หมูหมูคอกหน้าสิหมาเอ่อหมาเลี้ยงคอกหลัง
เออใช่
<laughs> ประเดี๋ยวหมากัดหมูหมดเนี่ยป้าเนอะ
แล้ว
ใช่ป่ะเราต้องจับแยกเนอะ
<laughs> บ้านหนูว่าตำรวจมากันเยอะทุกวันเลย
ใช่ใช่ป้าใช่
แล้วเจ๊จุกก็แล้วเจ๊จุกก็หาบหมาไปขาย
อืม
เขาไม่ได้หาบเลย
ป้าแต่วันนี้ป้าเก่งนะ
จ้า
ป้าลำเลยมาฝนตกได้เราร้อนทั้งวันเลยมา
ชีวิตจริงหนูพระสงฆ์
เออ ป้าเต้นรำเห็นไหม
พระสงฆ์ฝาก
ฝน
ใช
ต่กให้เลย
ตำรวจให้ดูแลหนูหมดเลย
ป้าเก่งออก
แล้วก็ แล้วก็สสสสรัตนาหอเล อะไรนะ เออ หนี้สินเยอะ จำลูกหลานไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้เป็นใครเลย
เออไม่ป้าไม่เคยเป็นหนี้ใครเลยเนอะ
พระพระสงฆ์พูดกับหนูเลย
ใช่ใช่
ใครอย่ามาว่ารัตนาผมรู้ผมจะคุยกับตำรวจเขาจะมาแอบยิงกันเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้หลานชายเขาป้อน เอ่อบัวลอยไข่หวานนะคะให้ยาย
เจ๊ทานหรือยังล่ะ
ป้ากินเถอะป้ากินเถอะย่าซื้อมาให้
ดีกับหนูมากนะหนูจะต้องคุยให้ฟังบ้านหนูฟังหมด
อืม
เอา
เลย
น้ำนี่ดิลูก
พี่สาวอ่ะ
หวานแกแก
เอาเนี่ย
โอเค
ชอบยายอ่ะอาปากเลยป้าอาปากเลย
อะไรเนี่ย
ป้าอาปากใส่ดิป้าเวลาหลานป้อนนะอาปากเลย
อย่างนี้เลยอ่ะ
เอาตะแคงให้ไงกลัวน้ำหกไง
หยดเลยเจ๊
เออ
เล่นอย่างนี้หนูไม่เคยทำใครอย่างนี้เลยนะ
ป้าป้อนยายป้อนหลานยายป้อนยายดีๆลูก
เจ๊พูดอย่างนี้เลย
ไม่
เออ
นะ
ก็พูดดีๆนะแต่เขา
พี่โนดกับตำรวจ
เออ
เงยหน้าอย่างเงี้ย
เออ ป้าป้าต้องป้าต้องเงยหน้าอย่างนี้แล้วอย่าอ่าพอหลานจะป้อนนะป้าก็อ้าปากดิช้อนใส่พอดีปากเลย
โอ้ย อย่างเขานะป้อนมนุษย์คนไหนเขาก็ละอากันหมด
<laughs> โอ้โหป้อนอย่างนี้มนุษย์มนาละละอาเลยเหรอ
ไม่จริงหรอกนะ
เรื่องจริงเลยเจ๊ตำรวจพูดกันหมด
เออเออป้อนดีๆป้อนยายดี
มันคือเรื่องไม่จริง
พระสงฆ์สอนหนูมา
อืมอืม
อย่าไปเชื่อเขานะ
หมดแล้ว
เขาขี้โม้
อืม
ไม่ขี้โม้แล้วเราเป็นคนบริสุทธิ์
เหรอ ใช่ใช่
คนบ้าอะไรวะเอาเงินไปใส่ในเอาเงินไปใส่ใน ในตะกร้า
ตะกร้าอะไร
คนบ้าอะไรเอาเงินไปใส่เอาเงินไปใส่ใน ในตะกร้า
เจ๊ เจ๊มันแต่งเรื่องชีวิตจริงหนูขายของบนบ้านนะ
เออ ใช่ใช่เมื่อก่อนสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงน้องอาม
รู้สมัยนี้ก็เป็น
น้องอามเออน้องอามเป็นรู้จักถังไหมคนโบราณอ่ะ
เจ๊จุกเจ๊วัฒนาดาในยมโนด
ถถังเขาจะห้อยแล้วเขาจะมีเอ่อ
เราไม่เคยลำเลิกกับใครเลยนะ
ไอ้เหล็กถ่วงน้ำหนักอ่ะเวลาเขาจะดึงรูดรูดตังลงมาพอเราใส่ตังเสร็จเขาก็รูดขึ้นไปสมัยก่อนเป็นอย่างนั้นจริงนะลูกแล้วก็เงินใส่ตะกร้าจริงๆสมัยก่อนแบบนั้นจริง
สงพูดกับใครมากคุณมาบอกผม
แล้วตังค์ไม่ร่วงเหรอ
บ้านหนูดีเจ๊
ๆใช่เขาเขาทำเป็นแบบเออเป็นเชือกหย่อนน่ะ
ตำรวจก็เพื่อนพี่โนจะมาประจำทุกวันเนี้ย
ไปตะกร้า อ่ะป้ากินป้ากินแล้วหลานป้อนให้
แล้วตังค์มัน
ก็ทานเยอะๆสิ
เนี่ยป้ากินเถอะหลาน
แล้วตังค์มันไม่
จ้าจ้า
ป้อนให้อ่ะ
ร่วงเหรอ
จะได้ไม่หกไง
จ้าจ้าจ้า
ไม่ร่วงเป็นตะกร้ารูเล็กๆเออเนี่ยกินอย่างนั้นหน่อยมะสะดวกไหมสะดวกนะเอออร่อยป่ะหวานชื่นใจใช่ไหม
อร่อย
อร่อยที่บัวลอยก็ย่าย่าบอกนะให้ป้า
เหรอ
ชีวิตบ้านหนูนะ
แล้ว
กินอร่อยไม่ต้องกลัวหรอกบัวลอยไข่หวาน
ยั่งยืนตำรวจมากันเยอะเลย
แล้วเป็นถังนี่คือยังไงอ่ะ
ถังมันไปเป็นถังเป็นถังไม้สมัยก่อนเป็นถังไม้ที่จริงบ้านป้าแบบเนี้ยเป็นถังไม้แล้วเขาเขาก็เป็นแบบ
อ๋อ
เอ่อคล้ายๆลู่อะชะลูดขึ้นลงขึ้นลงพอเราเราเราใส่ตังปอดป๋องเสร็จเขาก็ลูดขึ้นไปมันมันมันจะเป็นลูดขึ้นไป
อืมเป็นที่ทางนอน
สมัยก่อนเก็บเงินแบบนี้เขาไม่มีวางเรี่ยราดอย่างนี้นะ
ไม่
อืม
เออจริงๆบ้านบ้านป้าก็แบบนี้เมื่อ
ค่อยเห็น
อ่า
ก่อนขายของอ่ะป้าเกิดทัน
อ่ะรู้เรื่องตะกร้าแล้วก็กะละมัง
อืม
ไม่ใช่กะกะละมังยังไม่ถังรู้แล้ว
ถังรู้แล้วตะกร้ารู้แล้วแต่กะละมังไม่มี <laughs> ไม่เคยเห็นกะละมังหรอก
ไม่มีไม่มีกะละมังเหรอ
แต่เขามีกะละมัง
โอ้ย
ที่บ้านเยอะ
ใช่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 
เจ๊จุกเป็นแม่ครัว
กะละมัง ใส่เงินเราไม่เคยใส่กะละมังหรอก
ตำรวจก็มากันเยอะเลยเพื่อนพี่โน่
แม่หนูก็เอาอะไรกับยายยายก็พูดแล้วก็เออออไปลูกเอ้ยแต่สมัยก่อนตะกร้ามี
แล้วขวดอ่ะ
มาคุยกับเรา
จริงๆกระถัง
แล้วขวดมีเปล่า
เลย มีเหตุการณ์อะไรให้บอก
ฮะ
ขวด
นะเขาจะยิง
ขวดอะไร
ขวดไง
ขวดอะไร
มีเงินเป็นขวดเลยอ่ะเขาบอกอ่ะ
ใคร
ป้าบอก
โหลสมัยจะเรียกโหล
จะไม่เคยบอกอย่างนี้เลยบ้านฉัน
เออโหลโหล
เออโหลไม่ใช่ขวดลูก
ขายของเต็มบ้านก็ต้องมีตะกร้าใส่
โหลโกโหลมีมีโหลใส่ตัง
ตำรวจมากันเยอะเลยถามใครกินดิกินดิ
แบบใส่ตังในโหลเออ ไม่ป้าเอาให้ให้ป้ากินหลานก็ป้อนเออไม่ได้ไม่หกไงป้าอ้าปากเดียวพอเออหลานใส่ให้เออ
อ๋อเหรอ
เห็นไหม
เดี๋ยวเจ๊
เวลาเราเล่นสนุกสนานเวลาพักผ่อนนะช่วงนี้
เล่าก่อนอยากรู้ความรู้
อะไรนะอยากรู้ความรู้
เออ
โหลก็เป็นโหลใส่ตังไงมันเป็นโหลแบบปากพอดีมือ แล้วแล้วตัวตัวมันจะกว้างเป็นโหลมันคล้ายโหลยาดอง เขาจะใส่ตังใส่อะไรนั้นเป็นอย่างนั้นก็มีสมัยก่อนก็มี
อ่ะ
นี่มัน
จริงมีจริงอันนี้มีจริง
เริ่มกี่โมงแล้วนะ
ป้าเกิดทันอ่ะทั้งตะกร้าทั้งถังเลย แล้วเขาจะเป็นรูดเชือกขึ้นลงพอเราใส่ตังเสร็จแล้วก็รูดขึ้นข้างบน เพื่อไม่ให้คนจะมาล้วงตังพอเราเราเราจะขายของอ่ะเราไปเดินหยิบของรูปนู่นใครก็มาล้วงเงินเราไม่ได้ อืมมันเป็นอย่างนี้ สมัยก่อนเขาแบบนี้เขาไม่มีมาวางต่อหน้าเราหรือว่าเรียกลิ้นชักโต๊ะสมัยก่อนไม่มีหรอก
เหรอ
เก็บตังค์แบบอืมเพื่อไม่ให้ใครเขามาล้วงหยิบเงินเราไงตอนเวลาเราขายของเรายุ่งเงี้ยหยิบเงินเหมือนกัน เมื่อก่อนก็แบบนี้แหละ เป็นเงินเก็บแบบโบราณมาก่อนเนี้ย มันเก็บแบบโบราณแต่หนูก็หนูไอ้หนูยังเกิดไม่ทันหรอกงามยังเกิดไม่ทันลูก
ไม่ทันอยู่แล้วผม
ใช่ใช่แต่ป้าทันอยู่
สองพันห้าเอ็ด
เออเพราะว่าสมัยก่อนมีจริงๆ
สมัยก่อนนี่สองพันอะไร
เอากินเลยอ้าว
ป้ากินเลยหลานป้อนให้จะได้ไม่ไม่ไม่เลอะไง
แล้วเจ๊มันเจ๊ไม่ทานละ
เพราะย่าไม่ค่อยกิน เย็นเย็นซื้อมาให้ป้าไงไปตลาดนัดมาไง
อืมขอบคุณค่ะ
เออ
บ้านหนูจะพี่สาวเยอะ
เขียวหวาน
จะจุกที่วัฒนามด้านใน
ซื้อแกงเขียวหวานมากินด้วยแล้วก็บัวลอย
ถือบัวลอยเลย
บัวลอยไข่หวานป้า
จ้ะ
น่ากินของเขา หวานเอาน้ำให้ยายมั่งดิโอ้โหไปตักแห้งๆทำไมล่ะน้ำยายชอบกินของหวานนานๆให้ให้ให้กินทีนะ
นี่นะ เจ๊ดีกับหนูหนูไม่ลืมเลยนะเจ๊นะ
ของหวานไม่ได้ไม่ค่อยกินบ่อยหรอกกับเอ่อ เอฟ ซี ส่งมาให้อะไรมาให้เอามาให้เวลามาเที่ยวมาฝากมาหาป้าเนาะ
เจ๊หนูไม่ลืมเจ๊ ตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลย
มีขนมขบเคี้ยวนะมีของหวานขนมขบเคี้ยว
เป็นประจำในชีวิตเลยตำรวจ
ใช่ใช่
เพื่อนพี่โน่ พระสงฆ์ก็มาถามไถ่เป็นประจำเลยใครรังแกบ้านคุณบอกผมนะเขาจะเทศในวัด
ใช่ใช่ อืม
กินได้กินนะ
เนี่ยยายหลานเอา
อะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำให้ไงให้ไง
โอเคโอเคโอเคขอบคุณค่ะ
น้ำซุป
<laughs> น้ำเปล่าน้ำเปล่า วันนี้เราคุยแบบสบายๆนะ เอฟ ซี ไม่มีอะไรนั่งคุยแบบสบายๆเพราะวันนี้เราก็เล่นกันทั้งวันเพราะแกไม่นอนที่ได้เห็นว่าเรามีคลิปให้ต่อเนื่องแกไม่นอนหรอกแกนั่งทั้งวันแล้วก็เออนึกเออเห็นอะไรทีนั่งนึกกัน
เจ๊มาทำให้เจ๊เห็นพ่อพระโดนใจนะ
พัก จ้า
เพราะเป็นเจ๊เป็นคนดี
เพราะว่าลงให้ต่อเนื่องเนี่ยคือว่าไม่ได้ทำถี่นะคือว่าทำรวมไว้ก่อนยังไม่ถึงเวลาลงไง
พอบ้านเรานะ ตำรวจมากันเยอะทุกวันเลยนะใครรังแกบ้านเขาจะยิงกันนะ
มันถ่ายต่อเนื่องอย่างเงี้ย ก็ทยอยลงให้ เอฟ ซี จะได้ไม่เหงานะคะ เพราะตัวนี้เป็นคลิปเอา เพราะเรามีภารกิจเป็นการช่วงกลางวันช่วงอะไรอย่างเงี้ยยุ่งก็ต้องทำคลิป ทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาลงให้อะไรให้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าน้อง ก็ อยู่ดูแลยายอยู่แล้วอยู่ตรงนั้นเราหน้าตรงนั้นหมดแหละก็ไม่ได้ไปไหนนะอยู่กันอยู่กันตรงหน้าบ้านนะเวลาอาจารย์หมอไม่อยู่อาจารย์หมอเข้าไร่เราต้องนั่ง
บ้านหนูเจ๊ชีวิต ชีวิตจริงอะตำรวจเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
อยู่ตรงหน้าบ้านนะนั่งอยู่ตรงหน้าบ้านนั่ง
มาที่บ้านกันเต็มเลย
เล่นนั่งคุยกันไปอะไรกันไปที่สัพเพเหระกันไป
พระสงฆ์เรียกตัวไปไปคุยด้วยเลย ตำรวจ
แล้วก็
อันนี้อากินน้ำนี่อ่ะ
เอาให้หมดดิลูก
ก็
หนูไม่เอาแล้วนะ
พ่อนยายให้หมดดิโอร้อยอ่ะ
ไม่ทานแล้วน้ำทานเยอะละ
อืม เดี๋ยวก็ปวดฉี่อีก
ก็
ชีวิตบ้านเราอะ
ก็นะ
เออวันนี้เราคุยแบบสบายๆแล้วน้องอามเนาะ
ก็อย่าลืมกด
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวบอก
ก็
เอฟ ซี ไปก่อนถ้าบางครั้งเห็นว่าเออทำไม เออซื้ออะไรของกินให้ยายทำไมไม่ซื้อน้องอามน้องอามถ้ากินเขาจะบอกกินถ้าเขาบอกไม่กินคือไม่กินนะไปยาขอบอก เอฟ ซี ไปก่อนบางครั้งว่าบางคนก็สังเกตนะหาว่าทำไมซื้อให้ยายพวกเรากินกันนะมันน้องอามไม่กินน้องอามเป็นคนที่กินของเลือกเหมือนกันนะขนม
เจ๊ <laughs> เจ๊ก็ดีที่ซื้อให้หนูกินนะ
ขนมนมเนยนี่เลือกนะ
แต่ชีวิตจริงบ้านเราดีนะ
ขบเคี้ยวไม่กินกินน้ำเปล่าน้ำเปล่าก็ก็ไม่แช่เย็นด้วยนะอารมณ์ก็ไม่กินนะคะ
พี่โนดอะตำรวจเพื่อนพี่โนดมากันเยอะ
ไอติมก็ไม่กินอะไรที่เขากินเนี่ยถามเขาคำเดียวกินเขาจะบอกกินแต่สิ่งไหนเขาไม่กินเขาจะบอกไม่กินนะคะแต่ลูกอมมันเขาชอบอม นะพวกลูกอม รสเปรี้ยวๆแล้วอมคอเขาแก้ระคายคอเขาเนี่ยเขาจะลูกอมมันเขาเขาเขากินอยู่ ของดองผลไม้ใช่ไหมหนูกินใช่ไหมลูก
กิน
เออ
กิน
เพราะว่าป้าย่าเนี่ยเวลาจะซื้ออะไรก็ต้องถามเขามันก็จะไปตลาดนั้นเอาอะไรเปล่าครับ
กินครับกิน
ไม่เอาครับเขาบอกอ๋อไม่เอาโอเคก็ซื้อมาให้ยายคนเดียว
ผมกินครับ
นี่เป็นอย่างเงี้ย
พวกผลไม้พวกนี้ผมกินครับ
อืมผลไม้กินเขากินเหมือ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 นแม่ฟ้านะผลไม้ป้าย่าไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นผลไม้
กินหมดอะ
ชีวิตจริงตำรวจมาบ้านเราเยอะเลย
เน้นบางอย่าง ไม่ได้กินทุกอย่างแต่คุณหมอจะกินกับทุกอย่างผลไม้อ่ะ
เพื่อนพี่โนด มาถามไถ่ทุกอย่าง
จะกินผลไม้เก่งแต่ป้าย่าจะ เลือกกินเหมือนกันผลไม้แต่ของหวานไม่ค่อยเลือกหรอกชอบของของหวาน
มันก็แล้วแต่ความชอบ
เออแต่ความชอบแต่ละคนเนาะไม่เหมือนกันนี่ซีเออ ป้าย่าจะพูดให้จะได้ไม่ไม่ไม่คาใจว่าเออทำไมไม่ถามน้องน้องมันไม่กินหรือไม่ซื้อให้น้องกินน้องอามไม่ต้องพูดถึงถ้ากินเขาบอกกินถ้าเขาไม่กินคือไม่กินไม่ต้องเซาซีอะไรอย่างเงี้ยนะเขาคนที่พูด คำเดียวเขาก็ตอบมาเลยนะพวกลูกชุ้งชิ้นเขาก็ไม่กินแต่ป้าย่านี่เขาชอบเลยถ้าไปกับน้องบีเนี่ยเจอตรงไหนเนี่ยถ้าแวะซื้อเลยแต่แวะซื้อเลยน้องอามเขาไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยกินไม่ค่อยกินของจุกจิก อันไหนเขากินเขาจะบอกเลยว่าพอเราเข้าเซเว่นถามเอาอะไรไหมเขาจะบอกเอาเขาจะบอกเลยถ้าไม่เอาคือเขาไม่เอานะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องการกินเพราะเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเรากิน ด้วยกันกันอยู่แล้วแต่สิ่งไหนที่น้องเลือกกินก็มี เพราะน้องไม่ได้กินเหมือนเหมือนเหมือนเรานะคะ
โอเค
เออวันนี้เราก็แบบคุยกันแบบสบายๆเพราะวันนี้เราก็เล่นกันมาสนุกสนานแล้วเนาะทำสนุกสนาน
ก็จบไลฟ์ด้วยการบอกลาด้วย
ได้อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อ่า
ช่องช่องหมอปลาแฟมิลี่ด้วยนะครับ
อืม
ถ้าใครสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะมีดาวขึ้น ถ้าใครสมัครไม่ได้ฝ่ามือรูปตัวเอง สามารถกดและเลือกสติกเกอร์ได้
อืม
อีโมจิจะเกินสามตัวนะคะ
อืม
หนึ่งสองได้แต่สี่ห้าหกอย่าโดนนะคะ
เดี๋ยวโดนอะไร
อย่าโดนปิดกั้นช่อง
โอเคเนี่ยนะ
จำได้อยู่จำได้อยู่
ขนาดขนาดไม่ค่อยให้พูดบ่อยนะแต่เราทดสอบสมองน้องอาร์มแต่เรื่องเอ่อป้าก็จะขอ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 เติมเติมอีกนิดนึงไอ้เรื่องหนังเขียนหนังสือน้องอาร์มยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ยังสะกดยังช้าเวลาตอบอะไรต้องเข้าใจน้องน้องไม่ค่อยคุยกับใครแล้วจะพูดอาจจะอะไรต้องนึกก่อนนะจะตอบไม่ไม่ไม่ให้รวดเร็วทันใจไม่ได้นะคะต้องใช้เวลาด้วยเขียนหนังสือน้องต้องต้องหัดอีกเยอะนะพยายามจะเดี๋ยวว่าจะไม่ยากจะให้ เอาหนังสือสวดมนต์มานั่งห้องนั่งอะไรมันเถอะเขาว่างๆให้อ่านไปเนี่ยมันจะได้คล่องไงห้องคล่องกับตัวหนังสือนะเรื่องการเรียนไม่ต้องห่วงไม่ไม่ทิ้งนะคะแต่ว่าเราต้องให้เวลาน้องเพราะว่าป้าย่าอยู่ตรงจุดเนี้ยจะรู้เลยว่าน้องจะคล่องส่วนไหนไม่คล่องส่วนไหนนะแต่จะไม่บังคับเขามากเกินนะคะตึงมากไว้ได้หย่อนมากไว้ได้เอาพอดีพอดีให้เขาให้เขาสมองเขาปรับอีกสักหน่อยนึงก่อนนะอย่าไปเร่งรีบเขานะคะเพราะว่าน้องยังเขียนหนังสือยังต้องอืมยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะนะยังยังไม่ค่อยคล่องกับการอ่านหนังสือด้วยนะขอเวลาหน่อยนะจ๊ะไม่ต้องกลัวน้องได้เรียนแน่นะคะอ่ะป้าไม่ไป เอฟ ซี ก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
bye bye หันหน้าหาย่าสิเออ
อืม
bye bye น้องอามด้วย bye bye ครับนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะ เอฟ ซี